ฮ่าฮ่า ฉันฝันเห็นวันพรุ่งนี้ ที่ฉันได้ทำสิ่งที่หวัง ฝันเห็นคนที่บ้านฉัน ส่งยิ้มให้ฉันยังภูมิใจ
มันก็แค่วันหนึ่งที่แย่ไม่ได้หมายความว่าจะแย่ไปทั้งชีวิต อันนี้ก็จะเป็นคำคมนะคะ ที่นิ้งเลือกมาเป็นแรงผลักดันในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตในแต่ละวันได้
แม้ทางที่เลือกเดิ น ต้องเผชิญกับความยากสักเท่าใด
ไม่มีวันไหนที่เราจะมีปัญหาไปตลอดหรอกค่ะ พรุ่งนี้มันต้องมีแสงสว่างที่เกิดขึ้นกับเรา
โอกาสที่ได้รับ
และวันนี้ค่ะ นิ้งก็ได้รับโอกาสและแสงสว่างนั้น
ฉันจะทำให้ดีที่สุด จะเดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ
ก็ผมก็อยากจะขอบคุณกองทุนกสศที่มอบโอกาสให้เด็กบ้านๆคนหนึ่งได้เดินตามความฝัน
สู่วันพรุ่ง
อ่าผมจะนำทักษะและความรู้ที่ได้ไปตอบแทนสังคมต่อไปครับ ขอบคุณครับ
และผมก็เป็นเด็กหนึ่งคนในนั้นครับ ที่มีความฝันว่าหลังจากจบระดับปวช อยากศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี แต่ผมก็เกือบที่จะไม่ได้ศึกษาต่อ เพียงเพราะคำว่าฐานะทางบ้านไม่พร้อมเช่นกันครับ แต่แล้วก็ได้มีทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพ เข้ามาเป็นแสงสว่างนำทางในชีวิตทำให้ผมสามารถทำตามความฝันและเรียนต่อในระดับปริญญาตรีจนได้
และทุกคนเคยได้ยินไหมคะ บางครั้งอุปสรรคก็มักเข้ามาเป็นเพียงบทบาทบทบาทหนึ่งในชีวิตของเราเสมอค่ะ และหากวันนี้ทุกคนได้รับโอกาสนั้นแล้ว ทุกคนจะเลือกที่จะทิ้งโอกาสนั้นไป หรือทุกคนจะเลือกที่จะคว้าโอกาสนี้ และเดินผ่านก้าวผ่านสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปสู่อนาคตที่ดีต่อไปล่ะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ไว้ จะไปสู่ความฝัน
ก็เชื่อว่าทั้งสี่น้องทั้งสี่คนก็คงเป็นตัวแทนน้องๆทุกคนนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นตัวยืนยันว่าการศึกษาเปลี่ยนคนได้จริงๆ โอกาสทางการศึกษาทำให้ พลิกชีวิตของน้องๆได้จริงๆ
สิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ
ครับ
สู่วันพรุ่งนี้ เพื่ออนาคต
พี่ก็หวังนะครับว่าน้องๆทุกคนจะนอกจากจะตั้งใจเรียนแล้ว ยังตั้งใจที่จะใช้ชีวิต ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตให้สามารถที่จะก้าวมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยได้ แล้วถ้าในเส้นทางนั้นเราสามารถเอื้อมมือออกไปจับมือทำงานกับคนอื่นๆในสังคมไทย ที่มีbackground ทางการศึกษาและต้นทุนที่แตกต่างกันได้ สร้างการเปลี่ยนแปลงให้ได้มากที่สุด Impact ที่เกิดขึ้นจากตัวน้อง คือความคาดหวังจากพวกเราในการทำให้เกิดทุนนี้ขึ้น
ฉันฝันเห็นวันพรุ่งนี้ที่ฉันได้ทำสิ่งที่หวัง ฝันเห็นคนที่บ้านฉันส่งยิ้มให้ฉันยังภูมิใจ แม้ทางที่เลือกเดิน ต้องเผชิญเรื่องยากสักเท่าไร โอกาสที่ได้รับ ฉันจะทำให้ดีที่สุด จะเดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ
ตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะสิ่งที่หนูได้รับก็คือสิ่งที่หนูประทับใจก็คือการที่พี่ได้ให้หนูได้รู้จักตนเองมากยิ่งขึ้น ได้เรียนรู้ว่าคนอื่นอย่างที่พี่ให้คนอื่นวาดรูปแล้วคิดว่าเราค่ะเขารู้จักเรายังไง เราแล้วมันตรงกับความคิดเราที่เราคิดว่าเราเป็นไหมซึ่งทุกคนที่เขียนที่พี่บอกว่ามันไม่มีใครเขียนแบบว่าใส่ร้ายเราหรอกแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอะได้พลังบวกเพิ่มขึ้นมากขึ้นเพราะว่าสังคมข้างนอกที่ หนูเจอค่ะบางครั้งมัน มันค่อนข้างที่จะเป็นพิษกับเราแต่ว่าสังคมในนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคนจริงใจกับเรา สามารถสนับสนุนเรา
รำคาญไหมครับทำไมพี่ๆถึงบอกว่าเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวสลับไปนู่นสลับมานี่ก็ที่ผ่านมามันคุยคนเดียว ทำไมพี่ๆต้องบอกว่าน้ำค้างหยุดก่อนนะให้น้องฟ้าพูดบ้างทำไมกล้วยต้องหยุดก่อนนะเพราะโอกาสที่สำคัญที่สุดเราให้ง่ายที่สุดสำหรับเพื่อนเราคือถ้าเราเก่งจงพักแล้วเปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้คว้าใหม่ คนที่ไม่เก่งจงคว้าโอกาสที่เราไม่เคยกล้าแล้วหยิบมันขึ้นมาพูดซะ
มันอยู่แสนไกล จะเดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ สู่วันพรุ่งนี้ เพื่ออนาคตที่ดีที่วาดไว้ ด้วยหัวใจฉันจะทำมันให้ได้ เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ สู่วันพรุ่งนี้ เพื่ออนาคตที่ดีที่วาดไว้ ด้วยหัวใจฉันจะทำมันให้ได้ ฉันฝันเห็นวันพรุ่งนี้ที่ฉันได้ทำสิ่งที่หวัง ฝันเห็นคนที่บ้านฉันส่งยิ้มให้ฉันยังภูมิใจ แม้ทางที่เลือกเดิน ต้องเผชิญเรื่องยากสักเท่าไร โอกาสที่ได้รับ ฉันจะทำให้ดีที่สุด จะเดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ สู่วันพรุ่งนี้เพื่ออนาคตที่ดีที่วาดไว้ด้วยหัวใจฉันจะทำมันให้ได้ แล้วฉันจะไม่ลืม ว่าฉันยืนขึ้นได้ก็เพราะใคร โอกาสที่ได้รับ ฉันจะทำด้วยหัวใจ
เป็นกลุ่มที่ไปตลาดน้ำอัมพวานะครับ
จะเดินไปข้างหน้า
พอมาตอนที่สองก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลง
เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ สู่วันพรุ่งนี้ เพื่ออนาคตที่ดีที่วาดไว้ด้วยหัวใจฉันจะทำมันให้ได้ นี่คือคำสัญญาที่ให้ไว้ จะไปสู่ความฝันที่สวยงาม แม้ว่ามันอยู่แสนไกล จะเดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ
ทำให้ผมได้ทำให้เป้าหมายของผมเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมครับทำงานยังไงให้สนุกและได้ความรู้และเล่นเล่นยังไงให้ได้สนุกสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมกันครับ
ขอบคุณจริงๆครับไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้รู้สึกว่ามันตื้นตันไปหมดเลย <laughs> การที่เจอพี่ๆน้องๆคือส่วนหนึ่งมันมันทำให้เราคลายเครียดเราเราเราได้แบ่งปันความทุกข์ความสุขของแต่ละคน ที่เราไปเจอกันมาในช่วงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามพลังงานบวกพลังงานที่ดีจะอยู่ที่นี่แล้วก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับ
จะพูดเฉยๆแล้วทำให้รู้จักกันดีมาก แนะนำตัว ใช้เกมเป็นตัวเล่นใช่ไหมครับ อันนั้นนะก็ลักษณะของการที่เขาใช้การสอนแบบ play and learn play คือเล่นใช่ไหมครับ ไม่น่าเบื่อ ทุกคนบอกว่ามาอยู่ที่นี่มาอบรมในครั้งนี้ไม่น่าเบื่อเลย มีความสุข มีความสนุก คิดไม่ถึงว่าเราจะเข้าใจรู้จักกันได้ง่ายขึ้น
สาม สอง หนึ่ง